อยู่ที่นาร่าค่ะ อู้สตรอเบอรี่ อู้ mango mango season อะไร อืมอันนี้มันดีนะเนี่ย เบอร์รี่บลูเบอร์รี่ อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ โอ้โหหน้ามะม่วง อันนี้เคยเห็นค่ะเอออะไรเนี่ย มันเหมือนช็อกโกแลตข้างในค่ะ อืม ไปดูทุเรียนค่ะ ไปดูทุเรียน แม่บ้านจะเข้าซอยนี่อู้ดู ดูอะโวคาโดค่ะ แก่ๆเลย อู้อันนี้หมอนทอง ลูกเบลเลอร์เบอร์เตอร์เลย นะ หมอนทองไม่ไม่ได้นึกอยากกินค่ะ พามาดูเฉยๆ Product of เวียดนามไม่ใช่ของเมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ซื้อค่ะ มะพร้าวที่นี่ก็ยังแพงกว่า ของฝรั่ง อู้ อันนี้มะม่วงอะไรเนี่ย มะม่วงแบบไหนถึงจะกินเปรี้ยวอร่อย หน้ามะม่วงค่ะ มะม่วง everywhere เลย
Cash chamji nu de.
โอ้มะละกอ ดู
Thirty one. You.
ดูห้าเหรียญค่ะ โอ้ ไปดูมะเขืออันนี้ดีกว่าค่ะ มะเขือ มะเขือ เขือ มันลูกโตเกินไม่เอาค่ะ อู้ ฟักทองไปดูฟักทองก่อน Darling, you want cherry tomatoes? Cherry tomatoes. Yeah, only five dollars. อู้ มาดูฟักทองอันเนี้ยซื้อไปทำไอ้สังขยาดีไหมอ่ะ ขายยังไงอ่ะ กิโลละห้าเหรียญ น่ารักอ่ะ มันอ่อนนะ ฟักทองอ่อน แม่บ้านว่ามันน่าจะอ่อนไหม ก็ไม่อ่อนเท่าไหร่ ถ้าซื้อต้องซื้อแบบนี้ไปทำ เนี่ย ซื้อไปทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวซื้อฟักทองก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ผักอะไรอ่ะ ไม่รู้จัก ชี ผักกวางตุ้ง อุ้ย เอาขึ้นช่าย อ๋อ อันนี้ผักชี ไม่ใช่ขึ้นช่าย ผักชี ไม่เอา ผักชีมัน มันไม่ค่อยอ่อนค่ะ มันแก่นะเนี่ย เอาผักชีสักกำหนึ่ง แล้วก็เอาผักกวางตุ้งค่ะ เอาผักกาด
Xóm nhớ có nè, tụi em tụi em đang đứng xóm nhớ nè. Vô má. Ừ đúng rồi.
อันนี้เป็น เป็นลูกหอมนะคะนี่ จริงๆมันจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าอันนี้คือเด็ก หอมเด็ก หอมเด็กไม่ใช่หอมผู้ใหญ่ อุ้ย ผักอันนี้มันคือหญ้าหลังบ้านนะคะ แต่ว่ามันคือผักอะไรไม่รู้อะค่ะ เหยียบเท้าเรา เอ๊ะ ผู้หญิงคนเนี้ย เนี่ย
Ờ, ăn cái
ถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ สวัสดียังเป็นทางการค่ะ ยังไม่ได้สวัสดีเลยเนาะ ดูของที่แม่บ้านซื้อมาค่ะ อันนี้เป็นของเอเชียนนะคะ ของที่ซื้อมาจากซุปเปอร์ฝรั่งอะพ่อบ้านเก็บเรียบร้อยแล้ว แต่ของที่ซื้อมาจากตลาดเอเชียพ่อบ้านบอก ไม่รู้จะเก็บยังไงให้เก็บเอง <laughs> มาดูกันค่ะว่าแม่บ้านซื้ออะไรมาบ้างนะคะเพื่อนๆ มีกระมังซักผ้าด้วยนะคะ สีเขียวเชียว ซื้อกระมังพลาสติกมาค่ะ แม่บ้านจะแบบเอาเท้าแช่น้ำอุ่นนะคะ มันไม่มี มันไม่มีกระมังใช้เนาะ แม่บ้านก็เลยซื้อมาค่ะ สีเขียวแป๊ดเลย <laughs> สงสารพ่อบ้านเข็น เข็นรถเข็นรอบตลาดเลยค่ะ มากับกระมังสีเขียวใบนี้แหละ เบาๆหน่อยนะ ได้สตรอเบอรี่มาแพ็คหนึ่งค่ะ อันนี้ห้าร้อยกรัม สามเหรียญค่ะ นี่ กลัวถุงรั่ว มีอะไรเปื้อน <laughs> ดูมะเขือนี่ค่ะ แม่บ้านจะซื้อมาทำส้มตำ มะเขือส้มเนาะ มะเขือ มะเขือ มะเขือเทศ cherry tomato ค่ะ สำหรับที่บ้านเราทำมะเขือ เอ่อ ใส่ส้มตำกันนะคะ ถุงนี้สี่เหรียญถูกมากค่ะ แม่บ้านก็เลยซื้อมาถุงหนึ่งเลย แล้วก็อันนี้เป็น เป็นแตงกวาลูกเล็กเล็กมากๆค่ะ แตงกวาอ่อน ไม่ใช่แตงกวาบ้านเรานะ แตง เอ่อ แตงกวาเหมือนแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ แต่ที่นี่เขาจะเรียก Continental Cucumber ค่ะ เนี่ย แม่บ้านชอบกินมันจะกรอบแล้วก็หวานมากๆ ถุงนี้สามเหรียญค่ะ สามเหรียญ ที่ที่แยกมาอย่างเงี้ยคือซื้อแต่ละร้านนะคะ อันนี้ซื้อปลา เอ่อปลาราดพริกตาปลายิ้มของบ้านเราอะค่ะ อันนี้เหรียญสี่สิบเซนกระป๋องหนึ่งเหรียญสี่สิบเซนค่ะ แดดส่อง แล้วก็อันนี้ซื้อหน่อไม้มาค่ะ อันนี้สองเหรียญสามสิบห้ามันจะถูกกว่าร้านที่นี่แถวใกล้ๆบ้านแม่บ้านนะมันขาย เขาขายสองเหรียญเจ็ดสิบเซนค่ะ แต่ว่าก็ไปแล้วก็เลยหยิบมาค่ะ อันนี้มันสองเหรียญสามสิบห้านะ เจตนาไม่ได้ไปซื้อของพวกเครื่องกระป๋องนะคะ ไปดูผักผลไม้ค่ะ แต่ก็ได้ติดมือมาบ้างเนาะ อันนี้เป็นผง ผงอะไรนะ ตัวดำๆอะค่ะ เจลลี่ black jelly อะโอ้ยลืมเฉาก๊วยค่ะ อันนี้เป็นผงเฉาก๊วยของของเวียดนามนะคะ แม่บ้านไปกินที่บ้านเพื่อนมันมันอร่อยดีค่ะ แม่บ้านก็เลยซื้อมาลองจะมาทับดูนะคะ ว่าจะยังไง ซื้อมาสองถุงค่ะ ก็เหรียญสามสิบเซนต์ค่ะ กระเทียม กระเทียมที่ร้านขายของชำแถวบ้านแม่บ้านขายสามเหรียญห้าสิบเซนต์อันนี้เหรียญแปดสิบเซนต์นะคะ กระเทียมค่ะ กระเทียม อุ้ยกุ้ง เดี๋ยวกุ้งไปใส่ช่องฟรีซก่อนค่ะเพื่อนๆ อันนี้ซื้อกุ้งมาแปดร้อยกรัมค่ะ ถุงนี้แปดร้อยกรัมยี่สิบสามเหรียญนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านขอไปแช่ก่อนนะคะเพื่อนๆเป็นมันเป็นกุ้งแช่แข็งค่ะ อันนี้ต่อไปอันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ แม่บ้านชอบกินข้าวโพดข้าวเหนียว มันเป็นแช่แข็งนะคะ ตอนจะกินก็เอาไปเวฟสักสองนาทีก็อร่อยแล้วค่ะ อันนี้เป็น อุ้ย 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 อันนี้เป็นเป็น sweet potato ค่ะ เป็นมัน มันเทศบ้านเราค่ะ แต่ว่ามันเป็นมันของฝรั่งที่ออสเตรเลียมันไม่เนื้อแน่นเหมือนบ้านเรานะคะ มันเทศฝรั่งมันจะเป็นเป็นเนื้อซุยๆเหลวๆค่ะ แต่ว่ามันมันเทศบ้านเรามันจะเป็นเนื้อแน่นๆเนาะแม่บ้านก็ชอบกินก็ซื้อมาค่ะ อันนี้ก็สี่เหรียญแปดสิบอะแพ็คเนี้ยค่ะ เนี่ยประมาณร้อยหนึ่งค่ะ ร้อยร้อยสิบบาทเนาะประมาณนั้นแหละอ๋ออันนี้เป็นปลาค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านเอาปลาไปใส่ตู้เย็นก่อนนะเพื่อนๆ ซื้อมาซื้อซื้อปลานิลมาตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อปลาแซลมอนมาด้วยค่ะ มาดูถุงต่อไป อันนี้เป็นผัก ผักกวางตุ้งกับผัก ผักอะไรนะ ผัก ผักแพรว ผักแพรวบ้านเราค่ะ อันนี้เป็นกวางตุ้งกับผักแพรวแม่บ้านจะซื้อมาเอาไว้แกงอ่อมค่ะ แต่ผักแพรวนี่ เอามาไว้กิน กินกับ กินกับสลัด กินแบบแหนมเนืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไก่ เป็นสลัดไก่แป๊ะซะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ผักชีค่ะ ซื้อผักชีมากำหนึ่ง จะเอามารวมกันกับแกงอ่อมใส่กับผักกวางตุ้งค่ะ ใส่ไปด้วยกัน อันนี้ก็เป็นแตงอีกถุงหนึ่งค่ะ โอ้ยเลือก โอ้ยตายแล้วเลือกไม่ดีเลย เลือกแตงลูกนี้เน่ามาข้างบน เดี๋ยวต้องเอาไปล้างค่ะ อันนี้จะเป็นลูกโตกว่าอันนี้นะคะ แต่ก็คือพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าอันนี้โตกว่า อันนี้เป็นเบบี้ค่ะ แตงอันนี้ มีลูกเสียลูกหนึ่งค่ะ ซื้อไม่ดู อันนี้ซื้อฟักทองมาค่ะเพื่อนๆ ซื้อมาจริงๆด้วย นี่ ฟักทองลูกเล็กๆนะ เอามาทำสังขยาฟักทองค่ะ แม่บ้านซื้อมาสองลูก น่ารักไหมคะ ลูกเท่ามือพอดีเลย สองลูกนี้ห้าเหรียญค่ะ นี่ห้าเหรียญฟักทอง แล้วก็ซื้อมะม่วงมา จะมากินมะม่วงน้ำปลาหวาน ไม่รู้มะม่วงอะไรเดาเอาค่ะ เดาเอาว่าน่าจะเป็นฟ้าลั่น เดาเอานะ แม่บ้านว่าลูกเขาคล้ายๆ อยากกินมะม่วงแรดบ้านเราอะค่ะ มันไม่มี แม่บ้านซื้อมาสามลูกค่ะ กิโลละสิบเหรียญ อันนี้ก็เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เอาไว้มาผัดซีอิ๊ว อืม ลืมซื้อ ลืมซื้อคะน้ามา แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยกิน อ่า ร้านนี้จบไป จบไป จบไป อันนี้ซื้อสลัดมาค่ะ ซื้อสลัดมาเอาไว้ เอาไว้ห่อ ห่อแป๊ะซะเนาะ เอาไว้กิน กินแหนมเนือง กินไก่แป๊ะซะ ปลาแป๊ะซะค่ะ ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรกินแต่ซื้อมาก่อน
I
อะไรครับลูก
was walking through the hallway and then praying.
เออจริงเหรอ คนมาเดินเข้าวิดีโอแม่เหรอเนี่ย
Yeah, look at what I'm wearing. Nah.
อันนี้เป็นถั่ว ถั่วดาบ ถั่วอีโต้บ้านเรานะคะนี่ ถุงนี้เหรียญ สามเหรียญห้าสิบ แม่บ้านชอบกินแต่ว่าลืมไปว่าตัวเองใส่เหล็กดัดฟันอยู่ ไม่รู้ว่ามันจะเหนียวหรือเปล่าคะ ก็ซื้อมาถุงนึง
ทำไมขาศอกนะ
เดี๋ยวดูก่อนลูก หน้ามะม่วงมาแล้วค่ะ หน้ามะม่วงมาแล้วนะดีดี้ ลูก
Is it?
ลูกชายชอบกินมะม่วงค่ะ แม่บ้านก็ชอบด้วย หน้ามะม่วงนี่น้ำหนักขึ้นอึบเลย
Stop talking.
ยัง
I just wait till now.
เนี่ยค่ะ ซื้อมาสองลูก ลูกละ สามเหรียญหรือสองเหรียญห้าสิบจำไม่ได้ค่ะ น่าจะสองเหรียญห้าสิบ อันนี้เป็นมะม่วงฟ้าลั่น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  <laughs> มะม่วงไม่ใช่สิ ฟ้าลั่นมีไหมอะมะม่วงบ้านเราฟ้าลั่น โอ้ไม่ใช่ อันนี้ฟ้าลั่นเหรอ อันนี้เขียวเสวยจำได้แล้วค่ะ เขียวเสวยมะม่วงมันบ้านเรานี่เองค่ะ ก็ซื้อมาสามลูกค่ะ กิโลละสิบเหรียญเหมือนกัน แต่ซื้อมาอย่างละสามลูก เพราะว่าซื้อมาเยอะแม่บ้านก็ไม่กิน มันก็จะนิ่มนะคะ กินไม่ทันมันจะนิ่ม ซื้อมะม่วงมาจากสองอาทิตย์ก่อนในตู้เย็นนะมะม่วงเขียวยังไม่ได้กินเลยค่ะ ไม่ได้ดูเลยสภาพเป็นไงมั่งก็ไม่รู้ค่ะ อันนี้ก็ซื้อแรดิชมาค่ะ ซุปเปอร์ฝรั่งขายสามเหรียญ ตลาดขายเหรียญห้าสิบเซนต์ค่ะ ซื้อมา ซื้อมาสองอัน ซื้อมาสอง สองกรัมเนาะ สองกรัมค่ะ นี่ สองกรัม แม่บ้านก็จะไปตัดไอ้เขียวๆเขาออกแล้วก็เอาใส่กล่องไว้ในตู้เย็นค่ะ ตัดต้นเขาออกเอาเฉพาะไอ้แดงๆไว้หัวแดงๆไว้เนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น ผักกาดเขียว ผักกาดเขียวที่เขาเอาไปทำผักดองอะค่ะ เพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นต้นอ่อนของเขา แม่บ้านชอบเอามากินค่ะ แช่ ล้าง ล้างดีๆ แล้วก็แช่เย็นๆในกล่องนะคะ เขาจะกรอบมากนะคะ กินกับส้มตำอร่อยมาก แม่บ้านชอบ แล้วก็อันนี้คือหัวเบลอนี่คืออะไรเอ่ย คือ lettuce iceberg นะคะเพื่อนๆ มันหัวใหญ่มาก แล้วก็แม่บ้านชอบมากเลย ที่มันแบบ มันหัวใหญ่แต่มันไม่หนักนะคะ มันจะแบบเบาพอดีอ่ะ ไม่เบามาก ถ้ามันเบามากมันก็จะมีไม่กี่ใบใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้ามันแน่นจริงๆมันก็จะอัดอัดกันเหมือนกะหล่ำปลีอะค่ะ มันจะกินไม่อร่อย แต่อันนี้มัน มันกำลังดีเลยค่ะนี่ ซุปเปอร์ฝรั่งขายสี่เหรียญ อันนี้สองเหรียญ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เหรียญห้าสิบค่ะ ถูกมาก เนี่ยค่ะ ก็เวลาเราไปเจออะไรที่แบบ อันนั้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้จริงๆนะ ถ้ามีเวลาเดินดูนานๆนะ แม่บ้านจะหยิบเยอะกว่านี้ แต่ว่ามันนึกถึงว่าไอ้ความอยากได้มันอยากได้ค่ะ แต่ว่าเรา เรากินไม่ทันค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมือก็ยังแบบ ยังปวดที่ฝังเข็มอยู่ ยังจับอะไรได้ไม่ ไม่หนักอะค่ะ เพราะบ้านก็ต้อง แม่บ้านซื้อของ พ่อบ้านต้องรีบวิ่งไปหิ้วให้ แล้วก็ได้ผงปรุงรสมาถุงหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ หมดแล้ว มีแค่นี้ แล้วก็มี มีเนื้อ ซื้อเนื้อ ก็คือซื้อ ซื้อหมู หมูคอคอหมู ซื้อคอหมูเอามาย่างค่ะ แล้วก็ซื้อซื้อกระดูก brisket pork กระดูก กระดูกสันหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ กระดูกไม่ใช่ pork rib อะค่ะ ไม่แน่ใจอู้ลืมขออภัยนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษก็จำไม่ได้ภาษาไทยก็จำไม่ได้ แล้วก็ซื้ออะไรอีกก็ได้เนื้อค่ะ แล้วก็ได้ปลานิลตัวหนึ่งแล้วก็ได้ปลาแซลมอนนิดหน่อยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็รวมกันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็วันนี้ก็ไปซื้อของที่ซุปเปอร์ฝรั่ง รวมเบ็ดเสร็จก็วันนี้ค่ะจ่ายไปสี่ร้อยอะสี่ร้อยกว่าเหรียญอะก็รู้ก็รู้ค่ะว่ามันกินไม่หมด แต่ว่าพอไปซื้อนานๆไปทีเห็นมันก็อยากได้ก็หยิบหยิบมาค่ะ ก็แม่บ้านคิดว่าทุกคนคงเป็นแหละ ช่องฟรีซไม่มีที่จะใส่แล้วค่ะ <laughs> ยังไงก็แม่บ้านก็มาเล่าให้ฟังว่าแม่บ้านไปอะไรมาบ้างนะคะ วันนี้ก็ก็หวังว่าการไปฝังเข็มของแม่บ้านมันจะช่วยแม่บ้านให้หายปวดได้มั่งนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย